โอเค
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมครับ เข้ากระโจมเป็นไงบ้างนะครับโล่งดีไหมครับ
โปร่งเบาตัว
โปร่งเบาสบายเลยนะครับ ได้ข่าวว่าจะไป เที่ยวกับครอบครัวที่ที่เวียดนามใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
กี่วันครับสี่วันสี่คืน
ไปสี่วันค่ะ
โอ้
ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่เก้าจ้ะ
ก็เลยต้องรีบมาก่อนจะกลัวเดินไม่ไหวนะครับผม โอเค เข้ากระโจมสมุนไพรไปนะครับสองครั้งครั้งละสิบห้านาที พักห้าเข้าสิบห้านะครับถามว่าไหวไหมยังไหวอยู่นะครับเพราะว่าอยาก <laughs> อยากไปเที่ยวกับลูกกับครอบครัวนะครับผม
อยากไปเที่ยว
วันนี้นะครับเดี๋ยวรบกวน น้องเข้ามาใกล้ๆ นั่งขัดสมาธิได้ไหมครับ เดี๋ยว
นั่งได้แต่คุกเข่าไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองหย่อนขาไปนิดนึง ลองหย่อนขาโอเคนั่งอย่างนี้สบายกว่าไหม
ได้หมด
ได้เนาะอย่างนี้ได้เนาะโอเค
ได้จ้ะ
ครับ ก็จะนะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตในกรณีศึกษา โรคนะครับแก้ ปวดคอ ปวดศีรษะนะครับแก้ปวด แขนปวดไหล่ นะครับ แก้ปวดคอปวดศีรษะนะครับปวดไหล่ปวดแขนนะครับไหล่กับแขนนะครับ ไหล่แขนจะมีอยู่ สิบเจ็ดท่าด้วยกัน ท่าไหนที่นะครับจะที่จะบำบัดรักษาอาการนะครับ นำไปใช้ลองนำไปใช้นะครับของมูลนิธิสาธารณสุขกับการพัฒนา นะครับ ของแพทย์แผนไทยเรา น่าจดจำน่านำไปรักษาน่าจะไปควบคู่กับ Anatomy หรือว่ากล้ามเนื้อ ส่วน body นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เริ่มตั้งแต่กระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเลือดขาวเส้นเลือดดำ เส้นประสาทเส้นเอ็น นะครับจุดที่ต่อ กับเส้นเอ็นกับกระดูก จุดที่เอ็นต่อกับกระดูกกับกระดูกพวกนี้นะครับน่าสนใจระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนเลือดพวกนี้นะครับของแพทย์แผนไทยเราควรจะไปควบคู่กับ แผนปัจจุบันได้ดีนะครับผม แต่อย่าทิ้งของแพทย์แผนไทยเรานะครับของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ของปู่ย่าตายายของบรรพบุรุษเราที่ท่านอนุรักษ์มาจนถึงทุกวันนี้จนเป็นมรดกโลก ก็ว่าได้นะครับของแพทย์แผนไทยเรา ในการนวดไทยนวดบำบัดรักษานะครับ อันนี้มันตามยุคตามสมัยนะครับอาการพวกนี้ คนเป็นกันเยอะไม่ว่าจะเป็นพวก ทำงานคอมพิวเตอร์ออฟฟิศนะครับเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่นี่แหละครับในทางแผนไทยเราก็จะเรียกแก้ปวดคอบ่าไหล่ นะครับปวดคอปวดศีรษะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้นะครับ ครูแป๊ะจะ สาธิตนะครับในกรณีศึกษาแก้ปวด ไหล่ปวดแขนนะครับสิบเจ็ดท่าด้วยกันนะครับแล้วก็จะเสริมเป็นท่า ปวดคอปวดศีรษะ สิบแปดท่านะครับก็จะให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับลองมาชมกันดูนะครับ ปวดคอ ปวดศีรษะนะครับ จุดแรกนะครับผม นะครับผมใช่ จุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับช่วงบ่า นะครับช่วงบ่านะครับกล้ามเนื้อบ่า นะครับจุดที่สองก็จะมาตรงโค้งคอนะครับเส้นโค้งคอขึ้นไป นะครับ จุดที่สาม เห็นไหมครับตรงช่วงสะบักขอบสะบักด้านบนจุดที่สี่ก็ชิดขอบกระดูก คอขึ้นไปเลยนะครับลงขึ้นไปนะครับ นะครับ จุดที่ห้า จุดที่ห้านะครับ ห้าจุดกำด้น จุดกำด้นใต้ตรงนี้ครับตรงบุ๋มนะครับ จุดที่หกก็จะมีอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับ นะครับ เจ็ดก็จะนวดขึ้นไป กลางนี้เลยนะครับ แปดก็จะสองเส้นนะครับข้างจุดกำด้น เก้า เหนือใบหู สิบนะครับ เหนือใบหูขึ้นมา สิบเอ็ดจุดจอประสาทนะครับ จุดจอประสาทนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับอยู่ข้างหน้า อยู่ใบใบหน้าด้านหน้านะครับผมด้านหน้า นะครับในการนวดบำบัดรักษาอาการของ แผนไทยเรานะครับ แล้วคราวนี้จะไป ควบคู่กับ ของ Anatomy เขานะครับกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีนะครับ กล้ามเนื้อบ่าเขาเรียกว่า supra spinatus นะครับกล้ามเนื้อบ่า ไปที่คอนะครับก็จะมีเส้นกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่า levator scapula levator ก็คือว่าไปจะเกาะต้นที่นะครับจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายเกาะที่กระดูกคอหนึ่ง สอง สาม สี่ ลากลงมาเกาะที่บ่า นะครับ จุดที่เกี่ยวข้องก็จะเป็น ข้าง scapula ข้างกระดูกสะบักด้านบน แล้วก็มากระดูก คอนะครับกระดูกคอ นะครับ กระดูกคอขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น อ่า ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กล้ามเนื้อที่ sterno sternocleidomastoid กล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อที่ใหญ่มัดใหญ่ที่สุดของ บริเวณคอนะครับ splenius capitis นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ splenius capitis แล้วก็กล้ามเนื้อนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปครูแป๊ะจะค่อยๆนำพวกกล้ามเนื้อมาควบคู่กับการรักษาแบบแพทย์แผนไทย ให้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ให้รู้เป็นแนวทางในการบำบัดรักษา เบื้องต้นก็คือของแผนไทยเราก่อนนะครับ ในการนวดบำบัดรักษานะครับ เราจะใช้ข้อศอก ค่อยๆลงแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับผม หรือจะใช้ส้นมือนะครับ คนไข้จะได้ไม่เจ็บค่อยๆลงนะครับ เริ่มจากเบาไปนะครับ เริ่มจากเบาไปหาหนักนะครับ จากหลังจากที่นอกจากว่านอกจากนอกจากจะจะมีการแก้อาการตามท่าทางแล้วนะครับ แพทย์แผนไทยเราก็ยังมีพวกน้ำมันยาสมุนไพรที่ต้องที่จะจะเอามาใช้รักษาควบคู่กัน ก็จะมี